เลขมากซื่อๆบ่ได้ฝัน
ครับ เอาเด็กฝันเจ้าทีบอกนะครับ
นี่เลขเจ้าที่บอกนี่เพิ่นบอกตัวนี้แหละนี่นี่เอานี่นี่นี่แหละเลขสามตัวมันสิออกมานี่
เลขเจ้าที่บอก
หนึ่งสี่แปด
แม่นมันสิออกตัวนี้แหละนี่
ป้าศูนย์เก้าเจ็ดตัง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะผมเอาปากกามาเขียนขยายมันก่อน
ไปเอาสมุด สมุดเล่มใหญ่อยู่น้ำเจ้ามาเนี่ย
หนึ่งสี่แปดแต้มตรงหมดกัน
แต่เมื่อแรกแล้วครูบาบอก
ครูบายังบอกเลยว่า
ครับผู้วายที่เก่าสี่แปด
แม่น
ครูบาบอกเลยว่าในสามคู่นะมันสิมีคู่นั่น
โอ้
ป้าดคือมันมีหนึ่งโดนใจแท้เนาะบ้านนี่ฟันเห็นสากมีหนึ่งเร็วขึ้น
สากก็เป็นสี่ตัวนะ
เอ้าครูบาสั่น
บ่เป็นสี่เก้าบ่นะ
บอกค่ะครูบา
ผู้ว่าเนี่ยสี่แปดสี่เก่า
สี่เก้า
ฟันว่าตามกุ้งไหมค่ะครูบา
นั่นแหละ
สวยสวย
สี่เก้าแล้วนะ
บอกหนึ่งสี่เก้าบอก
นี่
เป๊ะได้แล้วมั้ง
นี่ครูบาสิเล่าให้ฟังครูบาฝันที่เลข
ครับ
เอาสมุดเล่มใหญ่ๆไว้เดี๋ยวมานำบอกเจ้า
จะตอบไหม
บอกสมมติครูบานี่แหละมัน
ของข่อยบอก
ตัวนั้นเลขมากครูบาเด้อนั่นตัวตัวสิบห้านะ
ลืมมามา ครับ หนึ่งห้าครูบา
เนี่ยอันนั้นครูบาไม่ได้ฝันมากคือ
ครับ
อันนั้นสิการกับการแปดศูนย์คือใครจะการกับการไม่จะการก็แล้วแต่
ครับ
อืมสรุปตัวเลขของครูบานะคะท่านผู้ชมก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ
บอกไก่คือครูบาบอกนะครับหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าแต่เพิ่นมาบอกหนึ่งสี่แปดเลยบ่ครับ
นี่ แม่น
เอาสามตัวของครูบา
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิกันก็เป็นเลขกันตัวกันกับกันไปสี่เก้าแม่นบ่ล่ะ
หนึ่งสี่แปดแต้ม ตัว
ครับ
ค่ะ
หมดเลย
เจ๊ตัง
ค่ะ
ผู้ใดอยากกันคือกันสี่เก้าไหม
สี่แปดสี่เก้า
อืมรายการคือการสี่เก้ามันหายสี่แปด
โอ้นักลอยเล็กหนึ่งเนาะครูบาเนาะ
นี่
อืมเด็กนะ
จะได้ เจ๊ตัง
ครูบายังว่าครูบาฝันว่าเขากระทงเขาทองให้
ครับ
เพราะว่าเรา
ทองน่ะมันเป็นทองปลอมไหม
ค่ะ
ท่านได้สื่อ
ไม่ยิ่งถือมาให้ครูบาก็ครูบาตีซะว่าแปลสิก่อนครูบายังว่าครูบาก็ยังว่าทำไมนะครูบาซื้อสี่สี่แปดสี่เก้าครูบายังว่าอยู่
ครับ
ตัวกันแต่เจ้าแล้วแต่เขาสิกัน
บ่เต็มดอกบ่เต็ม
แม่นครูบาเอาอยู่นี่ก็ถือแล้วเลขนะครูบายัง
รู้จักเนาะ
ค่ะ
ว่า
วันวันนี้จะมีอะไรนะหนึ่งสี่แปด
แม่พอตูแล้ว
ครูบามาหนึ่งหาหรือเปล่าครับ
นี่มักซื่อๆดอกบ่ได้ฝันเลยอันนี้เลขฝันนี่ละฝันได้ต่องวดมาเลยแหละที่ครูบาบอกสิเจ้า
ครับ ครับ
สี่แปดสี่เก้าที่ครูบาว่าฝันมือเดียวเนาะครูบาก็ยังบ่ทันได้ขนาดนี้
สี่แปดสี่เก้าแล้วก็เก้าศูนย์เก้าป่ะค่ะ
มันสื่อก่อนแล้วเนาะ เงินคือบ้านซื้อมาได้
แม่นเก้าศูนย์เก้าอันนั้นมัน
กันศูนย์แปด
อ่ากันคือศูนย์แปดตัวนี้ก็แม่นกันกับสี่เก้าเท่านั้นแหละไหม
ครับ ถ้ากันก็จะเป็นหนึ่งสี่เก้านะครูบาเนาะ
แม่นถ้าเป็นตัวกัน
กันไว้นะครับหนึ่งสี่เก้า
แม่น ทุกอย่างก็ต้องมีกันนะแม่นบอกเจตัง
ครับ
แม่นค่ะ
เอาเงินเลยมาเลง
เตรียมรับเงิน
ครูบาประกันเลยนะ
สี่แปดสี่เก้าศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สองป่ะค่ะคุณบ่า
บ่ใช่ละศูนย์สองบ่เอาเนาะโอเคครูบานี่
บอก
เอาเท่านี้แหละจะเอาหลายตัว
เราบ่ออกก็มักบ่
เขียนว่า
เอาเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ
เขียนว่ากันซื่อๆไหม
ครับ
ผู้ใดกันกัน ตัวนี้ครูบาฝันตั้งแต่ที่แรกผู้ใดสี่แปดสี่เก้านี่นะ
อันนี้กันนะครับหนึ่งสี่เก้าเดี๋ยวเน้นๆขึ้นหนึ่งสี่แปดนะครูบาเนาะ
อืม อืม
โอ้เด็กงามให้ครูบา
เมื่อคืนนี่ครูบาบ่ได้ฝันเป็นเลขเลย
ครับ
ได้ฝันว่าพระเจ้าสอกพระเจ้านี่เอาศอกมาตีปากตีตีปากพระเจ้าแต่ว่ามันตีปากครูบาดอก
เมื่อกี้ โอ้ครูบาไปตีศอกเขา
เขามาตีเราพระเจ้าตีกันในเบิ้งกับแม่
มันจะตีสอกกัน
ครับอ๋อ ครับ
เอาก็มากินข้าวแล้วบัด
เอาเลยค่ะ เอาเลย
อืม
เอาเลย
บ่กินน้ำบ่บ่นี่
กินก้อนเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้
ครูบาเสียงมาครับก็ยังว่าสี่แปดสี่เก้าที่ครูบามักฝันมาแต่เมื่อที่แรกเลยเจ็ดดังเลยครูบาบ่ปาก
ครับ
ค่ะ
ก็บอกแนวทางให้กับสี่แปดสี่เก้าไหมครูบาก็บอกแต่เมื่อที่แรกแม่นบ่แต่ว่าเลขขี่กระตู้นั่นเดี๋ยวแต่สิซื้อเอาเด้อบ่แม่น
ครับ สี่หานะครับนะ
ต้องเว้ากับเจ้าเข้าใจได้สี่ห้านะแต่ว่ามันก็ห้องห้องเลยมันออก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 อยู่หั่นน่ะ
ครับ ครับ
อ้าวว่าห้องห้อง
เจ๊ตังเขียนจะสีได้ครูบา
ก็แล้วแต่สิเขียนแล้วก็ตัวกันตัวบ่กันก็คิดระบุกับเจ้าแล้วเนาะ
เจ๊ตังระบุหนึ่งสี่แปดเป็นตัวเน้น
ครูบาเป็นมมาไฮไลท์โตนะครับ
แต่ว่าตัวร่องเป็นหนึ่งสี่เก้า
กันเอา
ตัวเน้นที่สุดเพิ่นว่า
อ่ะครูบาให้มาแล้วนะครับอ่ะ
สี่แปด นะคะ
ให้ดูด้วยครับเด้อเน้นๆคือหนึ่งสี่แปดศูนย์เก้าศูนย์แปดคือตัวกันนะครับศูนย์แปดศูนย์เก้าประมาณนี้นะครับ
อ่ะศูนย์ศูนย์แปดก็มีบ่ มีศูนย์แปดพอไหม
สำหรับหลักลอยครูบาให้มานี่เป็นหนึ่งนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งสี่แปดนะครับ ตัวกันหนึ่งสี่เก้าเด้อครับเด้อ
ผู้ชมนะคะ ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ
ครูบาให้แต่ที่เลขแล้วเลขสี่แปดสี่เก้า
ครับ
แสดงว่าสามตัวนี่หนึ่ง
เพราะว่ามันฝันแต่ที่เลขแม่ก็อยู่ว่า
ฟันฟันตองหวดเนาะครับเนาะ
สี่แปด
แม่น
ฟันตองหางเหล็ก
เจสุเจ้ามาเอาที่เลขเลขนี่
ครับครูบาให้สี่เก้าสี่แปดสี่ห้าผมจำได้อยู่
อันสี่หานั่นคือเลขที่เป็นค่าดอกครูบาฝันเรียกว่าโอ้ยเก้าศูนย์จะไหนก็ออก
ข้างในก็ออกบ่ครับเก้าศูนย์เดี๋ยวคือวงกลมไปเพิ่น
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าที่ต่างเขียนศูนย์เก้าพี่น้องไปกลับน้ำเด้อ
บุกลับไปแล้วจะเขาแล้วเนาะเราไปทางเนาะ
ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าคือตัวเลขอาจจะมองดูเยอะนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเอ่อแตะกอนเพิ่นว่าได้แค่แบบแขนๆเห็นไหมวันนี้ก็คือผู้ที่เด่นที่สุดนี่จะเป็นหนึ่งสี่แปดนะคะสองตัวนี่สี่แปดนะคะ แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ มันจะมีสี่แปดกับศูนย์เก้าที่เพิ่นเน้นๆนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวอื่นก็คือจะเป็นตัวร่องเบิดนะคะแอดก็เลยเขียนลงไว้เพื่อพี่น้องเอ่อลืมเนาะกันพลาดไว้นะคะ แต่ว่าเลขไอ้ศูนย์เก้านี่ก็ตรงใจแอดมินเดอร์เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฟันคักฟันแน่นะคะ
FC ตัวมาไล่หลายครูบา
ว่า
เพิ่นจะได้เด็กครูบา
ได้เอ่อกินตำกุ้งนะคะ
ก็นี่แล้วนี่ให้แล้วนี่
ครับ
เด็ดเลยละไป
ก็คิดว่า
เพิ่นมาเบิ่งในในสด
ตั้งแต่มือ
จะเป็นตัวเลขเกี่ยว
ไหมครับ
แต่แต่มือที่เลขก็ให้สี่แปดสี่เก้าอันนี้
กับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันจะเป็นเลขคู่บาเขาแล้วเนาะ
อ่ะ ผู้ที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับเอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อโค้งสุดท้ายเป็นเด็กของครูบานะครับหนึ่งสี่แปดเน้นๆนะครับศูนย์เก้าหนึ่งสี่แปดกับศูนย์เก้านะครับสำหรับศูนย์แปดหนึ่งสี่เก้าเป็นตัวกันด้วยครับเด้อ
ว่าฝันแต่ที่บอกที่เลข
ครับ
โอ้จังไดบ่แม่นเว้าได้จังไดโอ้ยว่าแม่นร้อยแล้วนะเสี่ยงมาจนฮอดมื้อออกเนาะ
เสี่ยงมาหลายรอบเนาะคะเนาะ
โอ้จนฮอดวันที่16นี่แหละวันที่วันที่หนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นก็มาย้ำตัวเดิมนี่เนาะครูบาเนาะ
ก็ตัวนี้แหละ
ศูนย์เก้านี่เนาะตัวทีเอ็นั้นเน้นๆที่สุด มันใจที่สุด
กูว่าก็นี่แหละเว้าง่ายออกพร้อมนะ
ครับเดี๋ยวประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึงนะครับ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ได้ซื้อหลายตัวเด้
โชคมาเด้อพี่น้อง
ลักลอยเพิ่นมาบอกมาขึ้นบอกครูบา
เป็นของน้ำให้ครูบานะคะเนาะ
เด็กหนึ่งนี่
ปกติเนี่ยเพิ่นแต่ครูบาฝันตรงว่าเพิ่นให้แต่สี่แปดสี่เก้าไหม
ครับ
ครูบาก็เลยว่าเดี๋ยวขอสามตัวไหม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็มาบอกไหมเพิ่นก็มาบอก
สี่แปดสี่เก้าแต่ต้องหัวทุนบันนี้รักลอยก็เลยมาเป็นเลขหนึ่งบ่ค่ะครูบา
เออก็ แม่นเพิ่นสิให้แต่ล่างสองตัวบนสองตัวจังสิมาตลอดไหมมันบ่ได้เลขสามตัวจังเทื่อไหมครูบาก็เลยจะ
ค่ะ
ครับ
ได้เลขสามตัวไหม
อืมขอสามตัว
ก็เลยขอเพิ่น
เอาเลขสี่แปดสี่เก้าครูบาให้ไปแต่ที่แรกๆเลยแม่นบ่แต่เมื่อที่แรกๆก็ยังว่าผู้ใดซื้อไว้แต่เมื่อที่แรกๆคือถือครูบายังว่าอยู่
ค่ะ โอ้
เอาครูบาก็บ่ได้ตรวจได้มาเมื่อแรกครูบาก็ให้เราได้สี่แปดสี่เก้าแต่ว่าสี่ห้านั่นมันเป็นเลขกี่คันค่าครูบายังว่าอยู่เลยบ่ได้เกี่ยวกับเลขฝันเด้อเท่านั้นแต่ผู้ใดมาก็ซื้อผู้ใดบ่มาก็บ่ซื้อครูบาก็ยังว่า
บางคนก็ถาม เป็นแนวทาง
แล้วเพิ่นจะมาบอกนี่ได้มาบอกศูนย์เก้าศูนย์ก็ซ้ำศูนย์เก้าแปดก็ซ้ำเพิ่นให้ก็ซ้ำเพิ่นให้กันไว้แม่นบ่ศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครูบานั่นว่าแม่นอันนั้นอยู่ครูบาก็ยังว่าแต่ที่เลขแรกเลขคู่เลขแรกรถครูบายังว่า
คู่แรก ๆเลย
ถ้าครูบาปล่อยไปคู่แรกนั่นคือ ตัวที่ว่าครูบาได้มาแล้วครูบาก็เลยเสี่ยงนะ
ค่ะ อืม
ครูบาก็เลยมั่นใจ เพราะว่าครูบาต้องเสี่ยงสามถามทุกคนเลยนี่ครูบาบ่เคยออกเลขต่องวดเด้มีแต่ออกมือมันออกรถถามทุกคนก็ได้ คนถามคนบ้านบ้านนี่ก็ได้
ปกติบ่เคยออกบอกต่องวดเนาะค่ะ
ถ้ามือมันออกคนจังบอกแม่
วันบอกแต่วันสุดท้ายแมันบอกค่ะครูบา
แม่น แม่น แม่น
ตั้งแต่เจ๊ตังมาเนี่ยจังได้บอกต่องวดเนาะ
แม่นเจ้ามาเนี่ยครูบาจะได้บอกเลขก่อน แต่ว่ามันเต็มมันกันมันเป็นอย่างไร
เฉพาะเขาเจ้าก็อยากให้ออกเนาะค่ะครูบา
แม่นเขาบ่อยากให้ครูบาออกเลย
อาจจะได้ก็ออกซะก่อนเพื่อได้ค่าเอ็ดของน้ำของหยังเพื่อได้เออบูรณะวัดไปจักหน่อย
ขนาดบอกกับเจ้าครูบาฟันธงศูนย์เก้าเมื่อนั้นพระเจ้ายังว่าครูบาว่าสิพระเจ้าถาม พระเจ้าพระเจ้าว่าสิถามพระเจ้าว่าบ่ต้องบอกดอกเบิ้งแล้วว่าซั่นว่าโอ้เอาเบิ้งก็เบิ้งครูบาบอก
นะคะ
แต่เปียเอาพริกสดมาให้ครูบาจักสี่หันว่าอยู่น่ะ
นะคะท่านผู้ชม
นี่ตัวที่ครูบามั่นใจที่สุดครูบาเสียบมาตลอดตลอดเลยครูบายังบอกไว้ว่าเมื่อพระเจ้ามาเมื่อเลขภายในสองคู่ที่ครูบาบอกไปสี่เก้าครับสี่แปดมันสิถือตรงๆอยู่คู่นั่นครูบายังบอก
ค่ะ
เพราะว่าฝันแต่เมื่อที่เลขนะ
ครับ
นะคะจะสรุปเป็นโค้งสุดท้ายนะคะตัวเลขของครูบานะคะในงวดวันที่ 16 นะคะธันวาคมพศ 2566 นะคะ
อุ้ยมาทางแค่
ตัวเลขนะคะ
สรุปนะครับ ตัวเลขคูบานะครับหนึ่งสี่แปดศูนย์เก้านะครับ ต่อกันศูนย์แปดนะครับสำหรับแนวทางสามตัวต่อกันหนึ่งสี่เก้า.